วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องโมดูลนะครับ เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ สัญญาว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องโมดูลเราย้อนกลับไปนิดนึงในคลิปที่สองนะครับ ในคลิปที่สองจำได้ไหมเรื่อง Operator ทั้งหลายแหล่ใช่ไหมครับ อันสุดท้ายที่ผมฝากไว้ว่า Operator เหล่านี้เรารู้จักกัน สอง ประเภทเนาะ Arithmetic Operator Operator เพื่อการคำนวณทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ Comparison Operator หรือ Operator เพื่อการเปรียบเทียบนะครับ ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็เรารู้จักกันประมาณนี้เนาะประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ สิบ กว่าตัว ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการทำการคำนวณที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วใน Python มันไม่มีคำสั่งให้เรา เราจะทำยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าเราต้องการทำเลขยกกำลังนะครับ เราต้องการทำเลขยกกำลัง ห้า ยกกำลังสองใช่ไหมห้ายกกำลังสองใน Python เราจะเขียนได้ยังไง ห้า ยกกำลังสองอ่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนไอ้ห้ายกกำลังสองคืออะไร ห้า ยกกำลังสองก็คือเอา ห้า สองตัวมาคูณกันใช่ไหมครับ เอา ห้า สองตัวมาคูณกันอ่ะโอเคเราก็เขียนแบบนี้ได้ใช่ไหมครับห้าคูณห้าโอเคยังยังยังโอเคอยู่ยัง manage ได้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการทำห้ายกกำลังสิบล่ะอืมห้ายกกำลังสิบ ห้ายกกำลังสิบก็คือเอาห้าสิบตัวมาคูณกันใช่ไหมครับเอาห้าสิบตัวมาคูณกัน ก็เขียนแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ ในสไลด์อ่าผิดโดนผมหลอกใช่ไหมนับดีๆ <laughs> มันขาดไปตัวหนึ่งเนาะตอนแรกมันมีแค่เก้าเนาะขาดไปตัวหนึ่งใช่ไหมมันเริ่มแบบเอ้ยพอเริ่มเยอะ พอเริ่มเยอะโอกาสผิดพลาดที่เราจะทำได้มันก็สูงใช่ไหมครับโอกาสเราก็ทำโอกาสผิดพลาดสูง ทีนี้เราเรียนเรื่อง loop ไปแล้วเนาะเราเรียนเรื่อง for loop ไปแล้ว หรือ while loop ก็ได้คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับในสัปดาห์แรกใช่ไหมครับเราเรียนเรื่อง loop ไปแล้ว จริงเราก็เอาเรื่อง loop มาใช้ได้เนาะเพราะจริงๆมันก็คือการคูณซ้ำๆซ้ำๆไปใช่ไหมครับเราคูณกันซ้ำๆสิบครั้งเนาะก็เป็นไปตามโค้ดนี้นะครับเป็นไปตามโค้ดนี้ ห้า ยกกำลังสิบอันนี้เชื่อผมว่ามันถูก ห้า ยกกำลังสิบนะครับ Challenge สัปดาห์นี้อันที่สองนะครับ Challenge อันนี้ก็คือว่าให้ไปดูซิว่าโค้ดนี้ถูกหรือไม่ถูก จริงๆผมบอกแล้วแหละว่ามันถูกเนาะถูกแล้วมันถูกเพราะว่าอะไรมันทำงานยังไงนะครับ อันนี้ Challenge ที่สองนะครับ ไม่มีเฉลยในคลิป ถ้าอยากรู้ถาม ที เอ หรือไม่ก็ถามมาใน Open Chat หรือไม่ก็ถามผมก็ได้ ถามอาจารย์เต้ก็ได้นะครับ ยินดีช่วยนั่งแกะนะครับ ถ้าต้องการที่จะ take challenge นี้นะครับ ทีนี้บอกเออห้ายกกำลังสิบเราก็เขียนโค้ดได้เนาะแต่ว่าเอ้ยแต่เลขยกกำลังอ่ะใครๆก็ใช้ป่ะเนาะมันก็ก็ใช้กันบ่อยๆเนาะแล้วทุกคนมันต้องมานั่งเขียนไอ้นี่กันทุกครั้งเลยเหรอที่ต้องการทำคำนวณเลขยกกำลังใช่ไหมครับทุกคนต้องมานั่งเขียนไอ้โค้ด สี่ห้า บรรทัดนี้ทุกครั้งเลยเหรอไม่ใช่ป่ะมันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ใช่ไหมครับเลขยกกำลังอ่ะเราใช้บ่อยจะตายมันน่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้เนาะ Python เขาก็ รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนต้องมี ความคิดนี้นะครับ มันก็เลยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Python module นะครับ Python module บรรทัดแรกเราอาจจะคุ้นเคยกัน เห็นคำว่า import เราอาจจะเออเคยเห็นผ่านตามมาบ้างนะครับ การที่เรา import นี่แหละนะครับ คือการที่เราเรียกใช้ Python module นะครับ ทุกครั้งที่เรา import มันคือการที่เราเรียกใช้ Python module นะครับ ตรงนี้เวลาสมมุติว่าเราเรียกว่า import math นะครับ เรา import math ก็คือเราเรียกใช้โมดูลที่ชื่อว่า math นะครับ ใน Python เนี่ยมันก็จะมีหลายโมดูลที่ built in นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือโมดูล math นะครับ พอเรา import โมดูล math เข้ามาแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเรา copy โค้ดเขามาแปะอยู่ใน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 โค้ดในโปรแกรมของเรานะครับ ภายใต้โมดูลนั้นมันก็อาจจะมีตัวแปร มีฟังก์ชันต่างๆ ที่เราสามารถเรียกใช้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น math.pow นะครับ math.pow math.pow ก็คือฟังก์ชันยกกำลังนะครับ ฟังก์ชันยกกำลัง เราก็ต้องลองไปอ่านสเปคเขาดูว่าเอ้ย math.pow เขา take เขารับพารามิเตอร์อะไรนะครับ ผมก็ไปดูมาแล้วเขารับพารามิเตอร์สองตัวนะครับ ตัวแรกคือฐาน ตัวที่ สอง คือเลขยกกำลังใช่ไหมเราต้องการทำห้ายกกำลัง สิบ ฐานเราคือ ห้า ยกกำลังที่ สิบ ก็คือห้า สิบนะครับเขารับ สอง ตัวเขารับพารามิเตอร์สองตัว แล้วก็เราต้องไปอ่านตัวสเปคเขาว่าเขา return ค่าอะไรออกมานะครับ ผมก็ไปอ่านละ math.pow เขาบอกว่าเขาจะ return ค่าที่เป็น ตัวหน้ายกกำลังตัวหลังมาให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ ห้า ยกกำลัง สิบ เราก็รับมาที่ result นะครับ แล้วเราก็ปริ้นออกมาได้เลยนะครับ วิธีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนฟังก์ชันเพื่อทำการยกกำลังเองนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนฟังก์ชันเพื่อทำการยกกำลังเอง ใน Python มันก็มีโมดูลที่เราสามารถ import เข้ามาได้นะครับ โมดูลคืออะไรนะครับ recap อีกทีหนึ่งโมดูลก็คือโค้ดอาจจะไม่ใช่แค่ฟังก์ชัน อาจจะเป็นโค้ดที่มีทั้งฟังก์ชัน มีทั้งตัวแปรนะครับ ที่เขาได้พัฒนาไว้แล้ว เขาได้กำหนดไว้แล้วนะครับ ที่เราสามารถ import เข้ามาใช้ในโค้ดของเราในโปรแกรมของเราได้เลยนะครับ วิธีการใช้โมดูลก็คือใช้คำสั่ง import นะครับ ใช้คำสั่ง import อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ในลองไป search Google Python Math Module เนี่ยน่าจะเป็นลิงก์แรกที่ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีอธิบายว่าเอ้ยใน Math Module เนี่ยมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น math.ceil ใช่ไหมครับ เขาจะบอกเนี่ยเขารับตัวพารามิเตอร์เขารับอะไรบ้าง เขารับ หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ แล้วเขา return อะไรออกมาโอ้ขอโทษครับ เขา return อะไรออกมา เขาก็จะอธิบายเนี่ย return นี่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 อ่ะก็ไปลองอ่านดูนะครับ มันจะมีโมดูลอื่นๆ มากมายเลยที่เราจะได้ใช้กันนะครับ ตลอดคอร์สนี้นะครับ โดยเฉพาะโมดูลที่ทำกระทำอะไรเกี่ยวกับ string หรือที่เป็น N L P เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราก็จะได้เรียนรู้กัน แล้วก็ได้เอามาใช้กันนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้ก่อนนะครับว่าโมดูลคืออะไรบ้างนะครับ Python มันเป็นภาษาที่ค่อนข้างเปิดนะครับ แล้วก็เป็นภาษาที่ค่อนข้างแพร่หลาย เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างที่เราต้องการทำเนี่ย อาจจะมีโมดูลอยู่แล้วก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการทำอะไรแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า ลองไป search ใน Google ดูก็ได้นะครับ มันก็จะมีโมดูลค่อนข้างเยอะที่เขาพัฒนาไว้แล้วนะครับ ยกเว้น หนึ่ง อย่างอ่าสองอย่าง ยกเว้นใน Programming Club กับใน Programming Assignment อ๋อแล้วก็สอบอีกอันหนึ่งสามอย่าง ยกเว้น Programming Club Programming Assignment แล้วก็สอบ ถ้าเราไม่ได้บอกว่าให้คุณใช้โมดูลได้ คุณต้องเขียนโค้ดเองนะครับ คุณต้องเขียนโค้ดเอง ถ้าเราไม่ได้บอกให้คุณใช้โมดูลนะครับ แต่นอกจากนี้ ผมก็บอกเลยว่าเวลาคุณต้องการทำอะไร ลองไป search ดูก่อนว่ามีโมดูลให้เรา Import เข้ามาหรือเปล่า อาจจะมีแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า Python ค่อนข้างมีมีโมดูลที่คนพัฒนาไว้แล้วค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลองไปหาดูว่ามี โมดูลที่เรา Import เข้ามาได้ โดยไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเองหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนี้ถ้าไม่มีโมดูล ถ้าแบบว่าไปดูแล้วยังไม่มีใครพัฒนาเลยนะครับ เราก็สามารถเขียนโมดูลของเราเองได้นะครับ เราเขียนโมดูลแล้วเราก็ให้คนนู้นคนนี้ import โค้ดของเราไปใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไปศึกษาใครที่สนใจทำนะครับ ก็ฝากไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หรือลองถาม ที เอ หรือว่าถามผมถามอาจารย์เต้ถามมาใน Open Chat ก็ได้ว่าเอ๊ะถ้าอยากสร้างโมดูลเองเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ